เดิมทีเป็นคนไม่ทานผักเลย แกก็เอามาปลูก พอคิวทานได้อร่อย เราก็เลยอยากขายเนี่ยแหละค่ะ เรียนรู้และศึกษาจาก YouTube นี่แหละค่ะ สอบถามพี่ๆที่เป็นเกษตรกร เหมือนเราฝังหัวไว้ว่าผักมันสีเขียวมันขม พอเราได้มีการสัมผัสจากผักที่เราปลูกเองจริงๆอ่ะ แล้วมันอร่อย นั่นแหละคือจุดเริ่มต้น เน้นไปทางอินทรีย์แบบปลอดสาร จะมีอยู่ 3 ตัวก็คือ Green Oak Red Oak แล้วก็ Cos ค่ะขายดีที่สุดก็จะเป็น mini cos ค่ะ เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 13,000 ถึง 15,000 มันเป็นกิจกรรมครอบครัวเดิมทีก่อนหน้านี้เราจะไม่ค่อยให้แบบความสำคัญกับครอบครัว แต่พอมาทำสวนอย่างเงี้ยทุกเสาร์อาทิตย์เลย เราจะนึกถึงพ่อกับแม่อยากมาเล่นกับพ่อกับแม่ อยากมาดูผักคิวทำอาชีพหลักคือเป็นพนักงานบริษัท การจะหารายได้เสริมมันก็ค่อนข้างจะมีข้อจำกัด คืองานประจำเราก็เครียดอยู่แล้ว <laughs> แต่พอมาทำสวน ทั้งเรามีรายได้เสริม ทั้งเราได้ผ่อนคลาย ได้มีกิจกรรมภายในครอบครัว มันคือเป็นข้อดีดีดีทุกอย่างเลย
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ไมค์คิวนิสาชนดงรุนนะคะ เจ้าของสวนลูกสาวพ่อค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองสะหมู่ 4 ตำบลบ้านกง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เล่าที่มาให้ฟังหน่อยครับว่าฟาร์มเป็นมาอย่างไรครับ
ที่มาก็คือเดิมทีเป็นคนไม่ทานผักเลย แม่อยากให้ทานผัก แกก็เอามาปลูก พอคิวทานได้อร่อย เราก็เลยอยากขายเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากเลย <laughs> ปลูกผักจริงๆอ่ะ 3 ปีที่ปลูกขาย 2 ปีก่อนหน้าก็คือทดลองเรียนรู้และศึกษาจาก YouTube นี่แหละค่ะ แล้วก็เข้าไปสอบถามพี่ๆที่เป็นเกษตรกร สอบถามว่าทำอะไรยังไง แล้วก็เรียนรู้ทดลอง เจอปัญหาแบบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแหละเราไม่มีประสบการณ์ เราไม่เคยสัมผัสอะไรพวกนี้เลย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง คือไม่รู้แม้กระทั่งแบบจุดเริ่มต้นต้องเข้าหาใครคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ จนต้องเข้าไป search ใน Facebook ว่า Young Smart Farmer ขอนแก่น แล้วก็สมัครเข้าไปไปอบรมไปอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ ไปทำความรู้จักพี่ๆเขา พี่ๆที่เขาทำเกษตรกรจริงๆเป็นอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงการศึกษาใน YouTube โซเชียลต่างๆ ถามลุงถามพ่อถามแม่อย่างเงี้ยเลยค่ะ
จุดไหนที่ทำให้เราสนใจที่จะเริ่มปลูกแบบจริงจังครับ
ถ้าเอาจริงๆอ่ะคือเหมือนเราฝังหัวไว้ว่าผักมันสีเขียวมันขม พอเราได้มีการสัมผัสจากผักที่เราปลูกเองจริงๆอ่ะ แล้วมันอร่อย เราคิดว่าเฮ้ยเรายังทานได้เลย ทำไมคนอื่นจะทานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยอยากเอามาขายให้คนอื่นได้ลองทานดู จุดเริ่มต้นของการปลูกอ่ะ มันเหมือนการฟุกขึ้นมา เหมือนเราได้เมล็ดพันธุ์มาจากข้างบ้าน เราไปซื้อเมล็ดพันธุ์จากร้านขายอุปกรณ์การเกษตรมาหวานๆปลูก เราเหมือนมันฟุกว่าเรามีเวลาดูแล น้ำมันถึงมันไม่ขมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบนั่นแหละคือจุดเริ่มต้น <laughs> คือมันฟุกไปซะทุกอย่างอะค่ะ
ปัจจุบันปลูกทั้งหมดกี่แปลงครับ
เป็นชั้นทั้งหมด 10 แปลงค่ะ แบบยกสูง เพื่อที่จะได้ลดเวลาการทำงาน save สุขภาพร่างกายไม่ปวดหลังอย่างเงี้ยค่ะ
ฟาร์มเราปลูกในรูปแบบไหนครับ
เราปลูกลงดินค่ะ ลงดินแบบเป็นแบบเน้นไปทางอินทรีย์แบบปลอดสารอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ทุกอย่างจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นมูลวัว แกลบ ดินที่เราเอามาจาก ป่าจากโคก จากแถวนี้แถวบ้านเราที่ไม่มีการผ่านเคมีอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
ปัจจุบันปลูกทั้งหมดกี่ชนิดครับ
หลักๆจะมีอยู่3ตัวก็คือ Green Oak Red Oak แล้วก็ Cos ค่ะ หลักๆจริงๆที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราขายดีที่สุดก็จะเป็น mini cos ค่ะ เป็น size mini
การปลูกผักสลัดถือว่าปลูกยากไหมครับ
สำหรับคิวนะ มันวิธีการอ่ะมันไม่ได้ยาก แต่ตัวที่ยากคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คืออย่างสภาพอากาศ ถ้าอากาศหนาวมันก็จะเติบโตได้เร็ว สิ่งที่ยากของช่วงเวลานั้นก็คือเก็บผลผลิตยังไงให้มันทันเพื่อที่ว่าเขาจะไม่ได้ออกดอก อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้คือมันจะ เป็นแก่ไปเลย ลูกค้าก็จะมองว่าเอาผักแก่ไปให้เขาหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็จะเป็นเรื่องของดินเรื่องความชื้นว่ามากเกินไป รากอาจจะเน่าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าฤดูร้อน ผักเขาเป็นธรรมชาติของเขาอยู่ที่เขาจะเติบโตได้ดีในอากาศที่เย็นพอเป็นฤดูร้อนจะแคระน้ำหนักจะน้อยเนี่ยมันจะมีความยากแตกต่างกันในแต่ละช่วง
อืม
วิธีการปลูกคิวก็จะเอาเมล็ดเนี่ยค่ะ มาถ้าพูดบ้านๆเลยก็คือโรย เราใช้พริกมอส
อืม
ใส่พริกมอสแล้วก็กลบแบบบางๆให้ความชื้นพอดี ใช่แต่ที่เนี่ยแต่ที่สวนคิวอะ ตรงพื้นที่ตรงนี้มันจะค่อนข้างอากาศร้อนหน่อยเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำคลุมมันในช่วง 2-3 วันแรกให้เขาเริ่มออกรากพอเริ่มออกรากเราก็ค่อยเอาผ้าออก ให้เขาแบบโดนแสงอย่างเงี้ยค่ะพอผ่านไป7วันเขาจะออกมาประมาณ 2-3 ใบ 2-3 ใบเราก็จะย้ายเขาไปใส่กระบะปล่อยให้เขาโตอีก7วันอีก7วันตรงนี้จะถึง15วันพอดีเขาจะเริ่มออกใบที่3ที่4ออกมาระหว่าง15วันนี้เราจะเตรียมดินเตรียมแปลง ผสมดินมูลใส่ทุกอย่างที่เป็นธาตุอาหารที่เขาต้องการเข้าไปแล้วก็เอาลงแปลงวันที่15เนี่ยแหละค่ะออกมาแล้วก็ รดน้ำเช้ากลางวันเย็นอย่างฤดูฝนก็จะเหลือ2รอบเช้าเย็นฤดูหนาวก็เช้ากลางวันเย็นแต่ระยะเวลาอาจจะไม่นานอย่างเงี้ยค่ะอากาศถ้าวันไหนอากาศร้อนอย่างเงี้ยเราอาจจะ ลดให้แบบลดอุณหภูมิเขาใช่เพราะว่าถ้าเขาร้อนมากๆพอเขาเหี่ยวลงมันจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนการโตเขาชะงักอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผักมีสิทธิ์จะขมได้อย่างเงี้ยค่ะช่วงก่อนเก็บเราจะเก็บช่วงเช้าหรือช่วงเย็นไปเลยเราจะไม่เก็บตอนที่กลางวันเพราะว่ามันจะทำให้
อืม
อย่างคิวอะคิวรู้สึกว่า มันเป็นช่วงที่เขากำลังเติบโตมันจะทำให้เขาเหี่ยวเร็วใช่รสชาติมันก็จะ ไม่อร่อย คิวจะเก็บตอนเย็นก็คือจะเก็บแล้วก็เอาใบคราบออก แล้วก็ใส่ตะกร้าแช่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่เก็บแบบ 3-4 วันค่อยส่งลูกค้าอย่างพรุ่งนี้ส่งเราเก็บตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
รูปแบบการทำตลาดของฟาร์มทำอย่างไรครับ
หลักๆเราจะเน้นไปทางโซเชียลค่ะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Facebook นี้เราจะเน้นไปทางในเรื่องของแบบว่าแจ้งลูกค้าประจำว่าอาทิตย์นี้เรามีผักอะไรบ้างเรามีผลไม้อะไรบ้างลูกค้าสามารถสั่งได้หรือโทรมาสั่งเราแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ LINE นี้จะเน้นหนักไปทางคนใกล้ตัวเพราะว่า เราคิวศึกษาธรรมชาติหรือว่าศึกษา ตลาดละแวกบ้านว่าหมู่บ้านคิวอะมีผู้สูงอายุเยอะที่อยู่กับวัยรุ่นกับวัยทำงาน เราก็จะเน้นไปทางว่าเราจะโพสต์ลงกลุ่ม LINE ว่าเรามีผักชนิดนี้ชนิดนี้ชนิดนี้เขาก็จะสั่งแล้วเราก็จะขับรถไปส่งเหมือน Delivery นี่แหละแต่เราจะมีเวลานะคะไม่ได้ส่งทั้งวันเราจะมีแบบเริ่มส่งช่วงเช้าเราส่งอีกทีตอน 5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นทาง YouTube เราจะเน้นความบันเทิงมากกว่าอาจจะแบบ
อืม
เดินวิ่งในสวนในไร่อะไรอย่างเงี้ยโชว์เราจะเน้นไปทางว่าเราทำความธรรมชาติ
ครับ
ถ้าเป็น YouTube เราจะเน้นความธรรมชาติของการทำสวนของเรา ความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ค่ะแต่ถ้าขายจริงๆก็จะเป็นแจ้งข่าวเพื่อขายจริงๆก็จะเป็น Facebook กับ LINE แค่นั้น
พอจะบอกได้ไหมครับว่าต่อเดือนเรามีรายได้เฉลี่ยประมาณกี่บาทครับ
ต้องกล่าวก่อนว่าจริงๆการทำสวนของคิวอ่ะมันเกิดจากความชอบการ หางานอดิเรกทำ ดังนั้นรายได้อ่ะมันอาจจะยังไม่ได้สูงมากถ้าตกเฉลี่ยต่อเดือนนะคะก็จะอยู่แค่ประมาณ 13,000 ถึง 15,000 เพราะว่าคิวเป็นการทำเกษตรแค่ช่วงวันหยุดคือเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะใช่งานหลักเราก็รับผิดชอบตัวนี้ก็กลายเป็นงานอดิเรกค่ะในส่วนของวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี้ยจะเป็นพ่อกับแม่ดูแลให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยอย่างคิวก็จะมาช่วยตัดมาช่วยเก็บผลผลิตแพ็คของแล้วก็ส่งลูกค้าในเสาร์อาทิตย์เราจะทำทุกอย่างกระบวนการที่เกี่ยวกับการตลาดหรือการใช้แรงในวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นพ่อกับแม่ก็จะมีหน้าที่แค่แบบ เปิดสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ดูแลเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยเราจะแบ่งหน้าที่ตามความเหมาะสมทุกคนมีส่วนร่วมทุกกิจกรรมเล็กๆน้อยๆค่ะ
ช่วยบอกข้อดีของการทำเกษตรหน่อยครับ
ข้อดีของคิวนะคะเท้าความไปก่อนว่าครอบครัวคิวประกอบไปด้วยพ่อที่เป็นผู้ชาย1คน แล้วก็ลูกสาว2คนแล้วแม่ก็คือนานๆทีจะได้คุยกับพ่อแต่พอเรามาทำสวนอ่ะเราจะมีเรื่องคุยกันเยอะมากมีกิจกรรมการทำกิจกรรมร่วมกันค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยอ่ะคือพูดถึงว่า 90% เลยที่ได้ มีปฏิสัมพันธ์กับพ่อมาคุยกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะพูดกันเสียงดังหน่อยก็ถือว่ามีกิจกรรมร่วมกัน <laughs> มันเป็นกิจกรรมครอบครัวก็คืออย่างเดิมทีก่อนหน้านี้เราจะไม่ค่อยให้แบบความสำคัญกับครอบครัว อายุอย่างเราก็คงจะไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาทำสวนอย่างเงี้ยทุกเสาร์อาทิตย์เลย เราจะนึกถึงพ่อกับแม่ ว่าอยากมาสวนจังเลย อยากมาเล่นกับพ่อกับแม่ อยากมาดูผักอะไรประมาณนี้เลย ก็การมาทำสวนนี้นะคะ ก็คือผลพลอยได้เลยคือจะตอบโจทย์เรื่องของรายได้เสริม เพราะว่าเดิมทีอ่ะพูดตรงๆว่าอาชีพ คิวทำอาชีพหลักคือเป็นพนักงานบริษัทอย่างเงี้ย การจะหารายได้เสริมอ่ะมันก็ค่อนข้างจะมีข้อจำกัด คืองานประจำเราก็เครียดอยู่แล้ว <laughs> เราก็เครียดอยู่แล้ว แต่พอมาทำสวน ทั้งเรามีรายได้เสริม ทั้งเราได้ผ่อนคลาย ได้มีกิจกรรมภายในครอบครัว แล้วยิ่งโควิดเนี้ยเรามี safe zone ให้อยู่ มันคือเป็นข้อดีดีดีทุกอย่างเลยสำหรับคิว ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Facebook สวนลูกสาวพ่อขอนแก่นค่ะ หลักๆก็จะเป็นช่องทางนี้นะคะ หรือว่าถ้าท่านใดก็ที่อยากเข้ามาชมสวนก็ทักเข้ามาเลย เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวรอพบทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือ YouTube ก็ใช้ชื่อเดียวกันค่ะ สวนลูกสาวพ่อขอนแก่นค่ะ ในช่องทางนี้ก็จะเป็นถ้าถามหาสาระก็มีอยู่ ถามหาความสนุกก็ยิ่งมีเยอะค่ะ <laughs> ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ